มะเขือ สวน สวนยาย สวนยา ทุกคน สวนยา นี่ ทุกคนมาเก็บพริกค่ะ เก็บพริกค่ะ ของละ
มันแหล่คนละแหล่
พืชผักสวนครัวมาเก็บเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อ เพีย เนี่ย พริกเม็ดใหญ่มาก
<laughs> ยายห่าง อีนางเก็บบ่ถึงถัง เอ้า
ไปไหนเนี่ยยายไปไหน
เอาเอาลูกแดงๆด้วยนะลูกแม่จะไปอาบน้ำ
ยายไปไหนกันเลยอ่ะยายไปไหนกัน
เอาหันพ่อใจสุดเด้อ
เอาให้พอใจคุณแม่บอก
บ่คงเอาละบ่นั่ง
ยัง เดี๋ยวจะจัดให้ค่ะ
เอาหน่อยอันมันสุกกับลูกด้วยมันดิบจะเอามันสิบ่แซ่บมันสิบ่เผ็ด
เอาหน่วยมันสุกนะคะ เอาลูกแดงๆนะคะทุกคนนี่ทุกคนพริก
แต่ท่านได้เก็บจักเทื่อเรากำลังเริ่มเป็น
หลานไม่ใช่ปิ้งให้หาไม่ใช่ปิ้ง
ยิ่งมันเมื่อแล้วนี่อาบน้ำ
ลาโอ้ยถามมาถึงเนี่ยเลยบอกมันมาหรือถึงนอนพี่
นี่ พริกของยาย ยายบอกเอาให้พอใจพวกเธอเลย จัดไปอย่าให้เสีย ร้านไผ่จัดให้
แม่มันยังหน่อยกูเอิ้นหามันคือบ่ตอบกู
อันนั้นบ่ฮุ้งเด้บ่ฮุ้งเอาละบ่
ยังค่ะ พอแล้วค่ะ พริกพอแล้วค่ะ
กินบ่เปลืองดอกมันเผ็ด
มันเผ็ด ย่าบอก เอาอะไรต่อผักหอมป้อมอยู่ไหนอ่ะ ไม่ใช่ สะระแหน่ไหม
เออแต่นั่นแหละก็สิเอาไป
เนี่ยมันมันไม่เยอะ แต่มันสวย มันไม่เยอะหรอกแต่มันสวย เอาไว้ให้แม่
แข้งได้เอาหรือบ่แข้ง
ยัง อืมบ่เอา มีอยู่ อ๋อค่ะ
โทรศัพท์ไผนี่
เอามาไหมแม่ เอามีดเนี่ย
กูก็สิยืนเฝ้าตัว
เออ สวนสวย สวนสวยมากค่ะทุกคน
ฮะบ่ฮู้มันก็บ่เอา
เอาบักพริกญี่ปุ่นกับมี่อีหลาไปเก็บบักพริกแดงก่อนเด้อ บักฮุงเอาแม่ ยังไม่ได้สักหน่วยเลย ค่อยจะเอาสองหน่วย เอาไปอย่างไรแม่ นี่พริกทุกคน นู พริกแดง โอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาเด็ดยอดมัน กระเด็ดพริก โอ้
เอาออกไปบ่เอาเขามานำเลย
เอามา เอาแล้วเนาะ ทุกคน เป็นแต่แสบบ่เม็ดพริกป้า หน่วยใหญ่มาก ยายบอกไม่ให้เก็บสีขาวนะ ยายบอกให้เก็บสีแดง
เอาหน่อยนึงมึงเอาสองบ่
เอาหน่วยเดียวก็ได้คนละ เอา ก็ไม่ใช่ติ่งดิ โอ้ ติไปแวะแวะไหนอีกแม่ ไกลไหมอ่ะ
คนละทางออกคนละ มึงถือเอาเด้อหน่วยนี่เด้อบ่คงนี่
เออ มะเขือล่ะ
เดี๋ยวก็อยู่หันตัว
โอเค มา เราจะมาอธิบายว่าสวนนี้มีอะไรบ้าง ทุกคน ดูพริกค่ะ ดกมากนะคะ ทุกต้นเลยนะคะ ดูสิ ดกมากนะคะ ดกจริงๆ สวนหญ้านะคะ มะเขือค่ะทุกคน อันนี้คือมะเขือเปราะแต่เป็นสีม่วงนะคะ ทุกคนเนี่ย สีม่วงเห็นปะ เห็นไหมคะ เนี่ย เยอะดกมากนี่เก็บไปถังหนึ่งแล้วนะทุกคน เก็บไปถังหนึ่งแล้วยังไม่หมดเลยนะคะ ยังไม่หมดเลย แล้วก็พริก ดูสิมีพริกสารพัดพริก มีผักชีฝรั่งก็คือหอมป้อมบ้านเรานะคะ แล้วก็ผักชี นะคะ อันนี้คือ บักแข้ง คือมะเขือพวงนั่นเองนะคะ ทุกคนเนี่ยมะเขือพวงนะคะ ดกดกมากกำลังขึ้นเยอะเลย ดอกเพียบเลยนะคะ ทุกคน นะคะนะ มีต้นอะไรอีก แล้วก็มีใบสะระแหน่ ดอกไม้ คือสวนนี้มีทุกอย่างค่ะทุกคน สวนนี้มีทุกอย่างเลย ดูสิ อันนี้คือแมงลักนะคะทุกคน ดูสิ ดูดูพริก อยากให้ดูพริกอีกที อยากให้ดูพริกอีกที ว้าวดู ดูมะเขือนะคะทุกคน เต็มถังอะ่ะ ดูดิ เต็มถัง แล้วก็ บักหุ่งมะละกอนะคะทุกคน ดูดิ มีทุกอย่างให้เลือกสรร เอาที่สบายใจนะคะ ย่าบอกเอาที่สบายใจ <laughs> ที่สบายใจนะคะ อ่ะ สร้อยถือเนี่ย สร้อยถือแต่คุกก็ได้ โอ้โห เดี๋ยวจะให้ดูพริก พริกบ้าบออะไรเนี่ย
ตอนเราจะเอามาเป็นกินเป็นปีอร่อย
โอ้โห พอค่ะ ไป ออกมา จะมีสวนข้างนอกอีกสวนหนึ่ง สวนอะไร รู้ไหม ทุกคน
ยาสู
ใครรู้จักเอ่ย อันนี้คือ ผักกูด ปลูกยากมากนะคะทุกคน ถ้าใครปลูกไม่เป็นคือไม่ติด แล้วก็เป็น เป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะทุกคน โอเคนะคะ ให้ดูจบแล้ว เราก็จะไปกินข้าวแล้ว โอเคนะคะทุกคน บ๊ายบาย